ค่ะ หวัดดีพี่ FC วันนี้หวัดดีพี่ FC เด้อค่ะ มื้อนี้แม่แหววมีโอกาสได้มาพาพี่ FC มาเบิ่งแหล่งท่องเที่ยวบรรยากาศค่ะ ของบ้านอาญาเนาะค่ะ บ้านอาญานาแซงค่ะ อนาคตก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ เขากำลังก่อร่างจัดสรรเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวเนาะค่ะ ที่มองเห็นไกลๆกว้างๆก็จะเป็น เขาบอกว่าเขาจะเอาพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาตั้งเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศค่ะ ข้างบนก็จะเป็นสะพานค่ะ เดี๋ยวแม่แหววจะพาเดินไปดูสะพานเด้อค่ะ ดูสะพานแป๊บหนึ่งค่ะ น่าเที่ยวเด้อค่ะ พี่ FC แม่แหววให้ดูแต่ทอผ้าเนาะ ก็เลยพามาเที่ยวบรรยากาศมั่ง ทรายมูลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านอาญาเนาะค่ะ บ้านอาญาค่ะ บรรยากาศงามๆค่ะ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวค่ะ พี่ FC ท่านไหนมาให้กำลังใจแม่แหววก็ขอบคุณเด้อค่ะ ที่มาให้กำลังใจแม่แหววทุกท่านค่ะ วันนี้เก็บบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยว อนาคตก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นทรายมูลค่ะ เป็นทรายมูลเนาะค่ะ เป็นทรายมูลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกำแพง เป็นลูกกรงค่ะ ริมทางเนาะค่ะ ริมทางค่ะ แต่ตอนนี้แม่แหววมากลางวัน เพราะว่าแม่แหววบ่มีเวลาว่างตอนเย็นค่ะ เสร็จภารกิจจากล้างจาน <laughs> ล้างจานดูแลคุณยายเสร็จบ่ายๆค่ะ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศไปให้พี่ FC ได้ดูเนาะค่ะ บรรยากาศงามๆค่ะ บรรยากาศงามๆค่ะ ขอบคุณพี่ FC ที่ให้กำลังใจแม่แหววอยู่ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัดเนาะค่ะ จัดสรรเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อีกแห่งหนึ่งเลยเด้อค่ะกำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านอาญาเนาะค่ะ กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านอาญานาแซงเราค่ะ อาญานาแซงเราเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่แหววจะพาพี่ FC ไปขึ้นสะพานเด้อค่ะ จะมีสะพานข้ามแม่น้ำค่ะ แม่แหววขอเวลาสัก10 กว่านาทีเนาะค่ะ มาถ่ายทอดบรรยากาศงามๆให้พี่ได้เบิ่งค่ะ อนาคตก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว อันนี้ก็จะเป็นป้าย ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เรามาเดินบนสะพานด้วยกันนะค่ะพี่ FC ค่ะ เดินบนสะพานด้วยกัน สะพานเขาเหมือนสะพานแขวนเลย เหมือนสะพานแขวนเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายค่ะ ขอบคุณพี่ที่ให้กำลังใจแม่แหววอยู่ด้วยค่ะ วันนี้แม่แหววจะพาพี่ FC มาดูบรรยากาศงามๆของแหล่งท่องเที่ยวกำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านอาญาแล้วเนาะค่ะ แม่แหววพาขึ้นสะพานแล้วเด้ค่ะ พาขึ้นสะพานแล้วค่ะ ค่ะ พาขึ้นสะพาน อันนี้ก็จะเป็นนู่นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ อนาคตก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่น่าเที่ยวมาตอนเย็นก็จะสบายๆค่ะ แต่แม่แหววไม่มีเวลาค่ะ เพราะว่าภารกิจหลายอย่างเนาะค่ะ ดูแลคุณยายด้วยขายของด้วย มาเก็บบรรยากาศยามกลางวันนี่แหละ มาเก็บบรรยากาศตอนกลางวันให้พี่ได้ดูเนาะค่ะ อันนี้สะพานสูงๆเนาะค่ะ สะพานสูงๆ ขอบคุณพี่ที่ให้กำลังใจแม่แหววอยู่ด้วยค่ะ วันนี้แม่แหววพามาเปลี่ยนบรรยากาศมั่งเนาะ เพราะว่ามีแต่การทอผ้าของแม่แหววค่ะ ก็เลยพาพี่ๆมาดูบรรยากาศงามๆอยู่ติดบ้านเฮาอยู่เลยค่ะ อยู่ติดกับบ้านแม่แหววเองค่ะ ห่างจากบ้านแม่แหววประมาณ3 โล 3 โลได้หรือเปล่า ประมาณนี้แหละค่ะ อยู่ไม่ไกลจากบ้าน อันนี้แม่แหววขึ้นมาถึงบนสะพานแล้วค่ะ ขึ้นมาถึงบนสะพานแล้วเนาะ มองสุดลูกหูลูกตาค่ะ มีแต่บรรยากาศค่ะ ขอบคุณพี่ที่ให้กำลังใจแม่แหววอยู่ด้วยค่ะ อันนี้ขึ้นมาสูงสุดบนสะพานแล้วค่ะ มาตอนแรงๆจะบรรยากาศดีมากกว่านี้ค่ะ ตอนเย็นๆเนาะ พระบ้านเกือบจะตกดินไหมคะ แต่แม่แหววไม่มีเวลาได้มาพาพี่ FC มาดูบรรยากาศแบบนั้นเนาะตอนเย็นค่ะ แต่วันนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็จะลงสะพานแล้วเด้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็จะเริ่มมีเขามาพักผ่อนกันแล้วเด้ค่ะ มีเถียง มีศาลาเนาะค่ะ มีศาลาค่ะ ก็จะมีพวกวัยรุ่นมานั่งบรรยากาศงามๆกันค่ะ ขอบคุณพี่ที่ให้กำลังใจแม่แหววอยู่เด้อค่ะ มองข้างล่างเนาะ จะมีโขดหินค่ะ จะมีโขดหิน ขอบคุณพี่ที่ให้กำลังใจแม่แหววทุกมื้อเด้อค่ะ มองกลับคืนไป กลับคืนไปค่ะ เสียดายเนาะแม่แหววบ่ได้พาพี่มาเบิ่งตอนเย็นค่ะ วันนี้มาตอนกลางวัน ถ้ามาตอนเย็นก็จะสวยมากกว่านี้ค่ะ ลานกว้างค่ะ เดี๋ยววันไหนโอกาสว่างๆแม่แหววจะพามาพี่มาดูตอนบ่ายๆเนาะค่ะ ให้แม่แหววว่างกว่านี้ก่อน <laughs> คงสิบ่ว่างง่ายดอกเนาะ เพราะว่าขายของด้วยดูแลคุณยายด้วยค่ะ อนาคตก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ บรรยากาศงามอีหลีเด้อค่ะ เย็นสบายค่ะ พี่ๆท่านไหนผ่านมาก็แวะมาเที่ยวเด้อค่ะ บ้านอัญญา อัญญานาแซงเฮานี่ค่ะ อัญญานาแซงเราเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่ๆด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจแม่แหววอยู่ด้วยค่ะ ค่ะพี่ๆแม่แหววขอลงไลฟ์ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจแม่แหววค่ะ